ก็ขอเจริญสุขสวัสดีญาติธรรมสาธุชนคนดีเศรษฐีใจบุญทุกท่านทุกคนอตอนนี้ก็เนื่องด้วยทางวัดด่านพระอินทร์เรากำลังจะ มีพิธีเททองหล่อนะองค์ปู่ชัยแก้วปรางเทพประธานพร หรือว่าปางเทพทันใจนั่นเองก็คือจะเป็นการชี้นิ้วนะนะยืนชี้นิ้วนะสำหรับใครที่ดวงชะตาวาสนาล้มไม่ลุกสักทีหนึ่งคราวนี้ นะได้มาร่วมบุญในงานนี้ก็ขอให้ชีวิตของท่านได้นะยั่งยืนนะ แล้วก็ลุกขึ้นพลิกดวงชะตาสำหรับคนที่ร่วมบุญก็จะอยู่ที่กองละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะในการร่วมเททองในครั้งนี้แล้วก็ทางวัดก็จะมี การมอบวัตถุมงคลซึ่ง เป็นที่ระลึกเป็นเหรียญพลิกดวงเหนือโลก พร้อมกับน้ำหอมอมราหนึ่งขวดนะให้กับเจ้าภาพหนึ่งกองนะแล้วก็เหรียญที่เราจะได้ไปจะเป็นรายการลุ้นโชคซึ่งในเหรียญนี้ในกล่องนี้นะ จะเป็นเหรียญที่มีโค้ดต่างกันลักษณะต่างกันหรือว่าบางองค์ก็จะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นการลุ้นโชคเนี่ยจะเปิดไลฟ์สด นะจะเปิดไลฟ์สดปกติแล้วพระอาจารย์วันไหนว่างพระอาจารย์ก็มีการเปิดไลฟ์สดทาง Facebook เพื่อที่จะให้โยมเป็นคนเลือกเหรียญเองว่าจะเอารหัสอะไรหมายเลขอะไรนะเพื่อให้อธิษฐานขอพรบารมีองค์ปู่ชัยแก้วให้ได้เหรียญที่คู่ควรกับตัวเองให้เป็นเหรียญคู่บุญคู่บารมีกับตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ทางวัดเราจะมีการไลฟ์สดทาง Facebook ส่วนทาง YouTube นะก็จะถือโอกาสนี้ให้กับบริษัทรีอานะเป็นสะพานบุญนะให้กับ ทางวัดนะในการไลฟ์สดทาง YouTube นะวันนี้ก็ขอฝากบอกบุญไปยังศรัทธาญาติโยมผู้ที่ปรารถนาอยากจะร่วมเททองหล่อกับพระอาจารย์แล้วก็ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ซึ่งเป็นงานใหญ่ของวัดด่านพระอินทร์ในปีนี้ก็คือเป็นงานฉลององค์พระธาตุงานกราบสักการะองค์พระธาตุเจดีย์ชัยแก้วมงคลนะซึ่ง วันที่ สิบสี่ ก็จะเป็นวันทอดกฐินนะเราจะมีการฉลองสามวันสามคืนนะด้วยกันในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกท่านทุกคนให้มีแต่ ขอบารมีองค์ปู่ใหญ่ชัยแก้วเทพภูมิเทวดาที่ปกปักรักษาวัดวาอารามณสถานที่แห่งนี้จงอำนวยสุภผลให้แก่ท่านทั้งหลายผู้ร่วมบุญมาให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญคิดการทำการสิ่งใดสำลิดสำเร็จดั่งใจปรารถนาผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดีพลิกชีวิตพลิกชะตา ให้ท่านเป็นผู้ที่เหนือโลกบาดาลนะดั่งคำอธิษฐานจากการปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้เป็นคาถาวังบาดาลอุอานานังมะมามังมังโอมสหมติดนั่นเองสาธุ <coughs>